หำหำยิ้มในหำ
หันมามองกล้องด้วยครับ
เออ บอกครับ ตีสั้นดอกว่า
เอาลูกคนไทยตัวลูกเคิงลูกเคิงแม่ละลูกเคิงเออ
ครับ ฝรั่งครับ
กับ
ครับอีกอันหนึ่งมังคุดครับ
บักเขียบ
ครับ
มองกล้องมองกล้องครับ แลขวามาด้วยค่ะแลขวาค่ะค้างไว้ค่ะ ใกล้ไปค่ะใกล้ไปค่ะ
ผู้ใดกับฝรั่งผู้ใดกับมังคุด
ตดสิทางออกทางท้ายนะคะ
สลีบ่มีบ่สลี
เออ ห้ามตดนะครับ คนผูกแขนห้ามตดนะครับ
กดดังได้แต่ว่าจะสู
กองดากได้ห้ามตดนะครับ
แก้วยิ้มไม่หยุดเลยแก้ว
กดดังบ่เห็นเด้อ
แก้วไม่คิดว่าแต่งงานแล้วยังจะมีตลกมาเล่นเนี่ย
เอาข้าวโลดมันยังมันมันยังแมน
อ่ายิ้มด้วยครับ คนผูกยิ้มด้วยครับอ่าสวยงามครับ
มองกล้องครับมองกล้องแลขวามาครับผู้พันแลขวาอ่า
นี่
บ่ อันหัวมันสิออกเสียงตัวแม่คันยิ้มมันสิออกแต่ปาก
ผู้พันหยัง พันยาสูบ
ตอนรับอของมองกล้องด้วยนะจ๊ะ
ค้างไว้ค้างไว้นะ
เออ อ่ารับของมองกล้องนะครับผม
มองกล้องมองกล้องค้างไว้ครับ
โอเค
งดงาม
เออสวย เอา
วางสั่นเนาะบาดนี้
อันหนามาเนี่ยครับ
ใส่ไว้สีดำเนี่ยครับฟัง
แกหันหนามาแนมกล้องแน่เถ่าแกเถ่าแก
เจ้าเฒ่าแก่บ่นี่น้อยเฒ่าแก่มาใส่หนี้ลูกน้องนี่บัดนี้
ล่ำก็สิม่วนอยู่ได้อล่ะเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
อันนี้ก็สินั่งอยู่กลางเนาะเนาะเวลาเฒ่าแก่
ขยับไปซ้ายนิดนึงครับขยับไปซ้ายนิดนึงแล้วก็แลขวามาอ่าสวยสวยอ่า
อ่าอะไรขวาครับ โอ้ยคือหมวกเลี้ยวแท้ละเบอร์
ไม่แท้
เออ
ค้างไว้ค้างไว้ หกลังแล้วเนาะจะไม่งวกเร็วได้ไง
โอ้เหรอ
โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งทางหน้าว่ามันหนีบหำ
รับของก่อนครับรับของก่อน
เบิ่งทางหลังว่ามัน
เดี๋ยว
เบิดแล้วบ่ว่านี่เบิดแล้วก็นับตัวว่านี่
ยังสิ
บ่ทันได้เบิดอยู่
แก้วแก้วแก้ว
เฒ่าแก่เฒ่าแก่ไปเรียกกูเฒ่าแก่นะกูเป็นนี่สิ
โอ้อย่าบังวิดีโอ
ยังหนุ่มอยู่กูยังไม่แก่แล้วอ่ะ
สวยลูกดีมากดีมากลูกณเดชน์ยาย่าอย่างนี้อ้ำพัชราภาเพียบเลย นี่อ้ำครับ
ยาย่าแล้วเนี่ย
ยาย่า
ยาย่า
มาพอท่านรวยอยู่ โอเค
ไม่รู้อะเปียกไปหมดแล้วเนี่ย
เอาค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนครับ
เอาค้างไว้ก่อนสามสอง action
สวยงาม
ครับ คนละเคิงเด้อ
ไอตอนมานี่ก็แน่นแล้วนะตอนกลับเนี่ยของสัมมานี่เขาจะล้นเลย อันนี้ย่าใหญ่นะไอ้ย่าอา อา ไม่ใช่
กล้องนี้ครับกล้องนี้ครับกล้องสองกล้องสอง
เอากล้องเจ็ดกล้องเจ็ดด้านนู้นเลย
กล้องไหนฮะ action
แอนมองกล้องแอนแอนหนึ่งสอง แอนมองพี่ด้วยแอน
พี่พี่ของพี่
หนึ่งสองหนึ่งสองสาม
เออโอเค
มาเห็น
ยังหรอ
นั่งนั่นนี่บ่
เฮ้ยไปได้เว้ยไม่ได้
เดี๋ยวนี้
พูดไปเลย เฮ้ยแลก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 ก่อนแลกก่อน แลกแลกไหนครับแม่
อย่าบังกล้องอย่าบังกล้อง
ถ่ายถ่ายให้หน่อยให้ถ่ายให้หน่อย
เออไปไม่ได้เดี๋ยวถ่าย
เดี๋ยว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 
เถ้าแก่ด้วย
แก้ว
ทั้งเทศทั้งเทศทั้งเทศ
เกี่ยวอะไรครับ
อ่า
มามามา
รุ่นนี้
เดี๋ยวดิ
โอ้ยแบ่งพัน
มองกล้อง
พอดีว่ะ
สองมองกล้องครับ โอ้ลำบากเนาะเงินห้าร้อย
โอ้ยจะได้เงินห้าร้อย
ขึ้นนี่ก็อันเบาๆเด้อ มองกล้องนะมองกล้องหันหันมาเจ๊หันมา เฮ้แก้วครับสองรูปนะคะสองรูปค่ะ ค้างไว้ค่ะ ค้างไว้ค่ะค้างไว้ค่ะ มันไม่ชัตเตอร์มันร้อนไม่ได้ผูกเลย
จังสิคู่กันอุ้ม
ได้เท่หันหน้ามาดิเท่เท่แก้วแก้วได้แล้วได้แล้วหนึ่งสอง แก้วยิ้มมาสวย
เป็นยังไงเนาะน้อง มีลูกชายนะมีมีลูกสาวเลย กำลังเรียนโทอยู่นี่กำลังต่อโท
ถ่ายถ่ายถ่ายสาวสาว
แม่ลงไปหลังเช่ สวยๆนะคะหนึ่งสองขอสองรูปค่ะขอสองรูปค่ะ
เอาไปแข่งของไฟเนาะ
อ่ะมองมองกล้องค่ะมองกล้องค่ะ
มายาย
ก็หันมาสิแม่
ยายก็หันหน้ามาทางนี้
แม่ก็หันมาสิ
ป้ามาผูกไว้
นะ
แม่มองกล้องนี่
เอาเลย
ทีนึงยะเทหวานเทหวานอีกเทแก้ว มันหวานตรงไหนชอบเห็นเจ้าสาวหวานเรียกหวานตลอดเลยไม่มีเรียกแก้ววะมองกล้องค่ะ โอ้ยถ่ายถ่ายให้หน่อยนะวันกล้องมันร้อนกล้องมันร้อนมันยิงชัตเตอร์รัวไม่ได้อ่าเค็มไหม
ร้อนยิงได้เลยเนาะ
มันร้อนมันร้อน
ร้อนไง
ขึ้นไปเบิดแล้วเนาะ
อย่าบังกล้อง อาช่างเช็ดมาช่างเช็ด
เบิดแล้วก็ทั้งสภาพ ยังอีกอยู่บ่โอ้
ไม่ใช่เอ้ยไม่ผูกยังหลัง
ถูกแล้ว
เงินทองไปยกไปมาไปมาถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแบ่งให้ยาใส่น้ำเลยเด้อเด้อ ง่ายร่ำรวยเรื่องไปนะ
เพราะว่าอยู่ไกลแล้วมา บ้านอยู่บ้าน
เอ่อญาติผู้ใหญ่เดี๋ยวเชิญที่ซุ้มซุ้มไม้นะครับซุ้มดอกไม้ทางเข้างานนะครับ ญาติผู้ใหญ่เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผูกแขนเสร็จแล้วเชิญซุ้มดอกไม้นะครับขอบคุณครับ
เท่ยิ้มเนื้อรอเลยลูกแก้วหวานๆเลยลูกสวยมาก
เบิ่งแย่งป่า
เดี๋ยวบ่ทันหอดช็อตบ่ทันหอดช็อต
เออ
เดี๋ยวเราไปถ่ายที่ซุ้มอ่าตรงนั้นดอกไม้
ขึ้นหอแล้วก็ลงมาให้เสร็จเนาะ มันต้องเข้าหอก่อนเนาะเข้าหอแล้วก็ออกมาถ่ายเป็นพิธีแล้วเข้ามาถ่ายได้
พันหนึ่ง
โทรมาบ้านรับไม่มีเสียง
หน่อย
อ้าวไป
ไม่มีนอนในถังเหรอ
พากันยังไม่ใกล้หลานตัว
แบงค์ร้อย
เออ
ไปหยิบแบงค์ร้อยแลกในถัง
อ้าวหันหน้ามาหันหน้ามา
ห้าใบ
หันหน้ามาหันหน้ามา
บอกนักศิษย์ก็ได้
ยายนางไกลไปกล่องฉันบ่ถึงขยับ
เลขห้าร้อยนะครับแบงค์ร้อยแบงค์ร้อย
หน่อย เออ โอเค สวยเลย ไปได้
บานนี่เพิ่นสิเขา
เอามานี่ไหม
บานนี่
เอามานี่มานี่กองมานี่ ช่วยช่วย
ไม่ได้กำไรเลยนะน่าจะได้แปดร้อย
นมิตรนมิตรพ่อใหญ่ให้ให้
เงินทอน
ช่างภาพมาช่างภาพ เชษช่างภาพเอ้ย เชษน้าแดงผูกแล้ว
เก้าร้อย
ช่างภาพอย่าพลาดสิ ถอยมาอย่ายิงเดี๋ยวมันร้อน เว้นสองรูปก็สวยดูกล้องเลยมันตรง
สวยงาม
เบอร์ก็โอเคนะ
ว่าเอ้ยท่านฝ่ายผูกแขนเพิ่น
มาช้าดีกว่าไม่มาเนาะ
ผูกให้ไผ่ก่อนเด้บ่ผูกให้ลูกไผ่ก่อนเด้
อ่ะยิ้มหวานลูกสามสอง action
ให้ฮักผัวไว้ยาวๆขึ้นสาย
ไม่น่าเชื่อเลยร้อนแล้วไม่ยอมชัตเตอร์
มันใกล้ไป
ปิดติดปิดน้อย
ร้อน
โอเคกัน
แล้วก็ใกล้ด้วยมันยิงไม่ทัน
แต่ที่ใกล้มันก็ยังได้
ไล่ขึ้นมีเงิน
ออโต้มามันมันร้อนอ่ะ
นี่หนึ่งเลยว่าให้ที่
ได้ใต้ชู
ว่าผมเฮ็ดบ่เป็นไหม
ได้แต่ผู้หญิง
เป็นไหม
กลัวเลยใช่ไหม
สองสาว
มานี่สิเมียบ้านนำบ่นี่ไม่บ่ให้เมียได้อยู่พี่ดิผมมาส่ง
ตามบ่อยไปได้
หาแขกมาส่งคักๆเลยสิเมียนำอยู่แปดขึ้นพุ่นแล้วอยู่นี่
บอกเมื่อไว้
ส่งมาเจ้าไว้พี่ล่ะบ่เดี๋ยวเอาไปพี่เนาะ
รัดคิวได้ปะ
เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่นั่งข้างหลังนั่งคุกเข่าอ่ะเจ้าบ่าวเจ้าสาว ผู้แก้วไม่น่ากลับเลยหรอก
มันไม่ได้คุยไว้นะโฆษกต้องพูดไว้หมด ต้องไปไปพูดไว้ก่อนก่อนก่อนมืองานต้องพูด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 ไว้
ลูกกันร้านไส้ผูกลำบ้าน
พ่อบุกี้ก็ได้ได้สองเซนหรือว่าเสียหายไปไหนได้แหละเนาะ
สวยลูก
มาแต่โรงพยาบาลก็ลิ้วมาเลย
แก้วห้ามตดนะลูกห้ามตดนะคะ ตดไม่ได้ค่ะ
อย่าลืมแนวพ่อบอก
ปูน่ะหันหน้ามาทางกล้องแม่ปู
พ่อยังว่าอยากได้หลานได้ไว้อยู่เด้อ
โอ้เป็นความดันต้องร้องเพลง
ร้องเพลงร้องเพลงความดันต้องร้องเพลง
จ้า
เกิดมาต้องดันต้องดันต้องดันนี่เหรอ
ใช่ดันอย่างเดียว
แมนแมน อันหน้ามาเบิ่งกล้องเนี่ยยา ยาเพี้ยนน่ะ
ย่าย่าย่าโค้งโค้งนี่ห้ามตดนะคะย่า
ให้มันเหลือเฟรมขอบตัด
ตดดังตดได้
สวยมากลูก
เวลาล้างมันจะตัดเข้าไปสองมิล
ยังไงวะ
พ่อประกาศนะประกาศประกาศ พ่อประกาศเลยพ่อหมดยางหมดยาง จะได้เข้าหอเข้าหอ
ได้บาทนี่
ส่งตัวเข้าหอ
ญาติพี่น้องครับที่จะผูกแขนข้อไม้ข้อมือนะครับหมดหรือยังครับตอนนี้